สวัสดีครับยาย
ค่ะ หวัดดีค่ะ
จ้า
เป็นไงล่ะยาย กินข้าวไป
กินแล้ว
กินแล้วอืม
เขาตำบักหุ่งกับหนึ่งเห็ด
อือ
โอ้เดี๋ยวหนึ่งเฮ็ดกินได้บ่แล้วบ่เผ็ดบ่
บ่ใส่บักพริกบ่ กินเผ็ดได้บ่
บ่
บ่ได้โอ้ได้จังหน่อยหนึ่งอะเนาะ
เผ็ดบ่ได้หรอก
ครับ
แล้วที่คำบ่เผ็ดบ่แซ่บ
แม่นอยู่แต่กี้เนาะ
ไปกินนะยายเนาะต่อมากอีกคือกันเราบ่ได้ก็ได้ อืมเอาเขามาตามโค้งสุดท้ายยายเนาะอย่างนี้ยายฝันดีแล้ว
ค่ะ
เลยฟ้าวตามให้พี่น้อง FC เด้อนะครับรู้สึกว่างวดก่อนเราก็ฝันดีได้อยายงวดก่อนฝันว่าเขาลักกล้วยเพิ่นกล้วยหยังก็กล้วยสามตัวบ่แล้วว่าหรือสี่ตัวเนี่ยแล้วว่า
ออกสี่หก
สามบ่แม่นว่าสามบ่แล้วว่าสามกล้วยสาม
เออละเออ เลาว่าสาม
กับหมาสามตัวรู้สึกว่าเขาตีเพิ่นจังก็อันหกสี่หกสามบ่
หกสี่กับหกสาม
เออ นั่นแหละเนาะแม่นบ่ก็ประมาณนั้นแหละฝันแรกเนาะก็คือเราลงเป็นไทยเด้อ
ค่ะ
วันหนึ่งมาตามฝันมาย่ายฝันล่าสุดฝันโค้งสุดท้ายมาย่ายตัวใดก็มาลองกันกันเด้อนะครับยายฝันไปยาย
ฮะ
ฝันไป
ฝันแล้ว
เออบอกสุฟังแหน่ฝันทางใด
ฝันว่าหลานสาวมาตะนอก มาเขามาแล้วเขาซื้อผ้าขนหนูมาให้ผู้ผู้หลานหนึ่งนั่นได้สามผืน เขาให้ยายสองผืน
อืม
อืมแล้วว่า บาดนี้เขาเลยว่า ตุ้มหูมันก็เก่าแล้วเลยเสียวออก เขาปลดออกแล้วบาดเขาเสียเอาวงไงมาใส่ให้เขากำลังเปิดกระเป๋าเขาอยู่ เขากำลังหาเขากำลังเนี่ยบาดนี้ผู้นี้แลนไปเลยว่าโอ้ยโจรปล้นข่อยสี่หาคนพุ่นพนนะว่า
อืม
ลูกเขายังนอนอยู่หน้านี่
เด้อ
โจรนี่หยังก็มีวางสิแล้วแล้วแล้วสี่หาคนพุ่นพนะ
อืม อืมผู้ใดบอกยายน่ะจ้าบ่
เออ
ตุ้มหูซะไหนได้อยู่
ฮะ
ตุ้มหูซะไหนได้
ตุ้มหูนี่เขากำลังเปิดอยู่แต่ว่าผู้นี้แลนไปนี่จะว่าได้ใส่บ่ได้ใส่เขาเอาออกแล้วอ่อนเก่าแต่ว่าเขาสิเอาวงใหญ่ใส่ให้
อืม ยายได้ผักขนหนูเจ้าผืน
ฮะ
ยายได้ผักขนหนูเจ้าผืน
ได้สอง
ได้สอง
เออ ผู้หนึ่งนั่นได้สาม
อืมยายได้สอง
คนหนึ่งในสาม
เออ
ผู้สามเป็นผู้ใดไม่แก่บ่
เออมันไม่แกะ
ไม่แก่เราตายเลยเนาะ
ได้สาม
อืม
ตายแต่โดนแล้ว
เขาเฮ็ดเป็นจุ่มไว้จุ่มไว้ไหม
อืม
บ่มันพื้อไว้เด้
โอ้ โอ้ย เขาเฮ็ดเป็นนั่น
คือดอกบัวดอกหยัง
คือ
เออ
สิน่ะ
ดอกบัวเขาเฮ็ดเป็นนั่น
คือดอกไม้น่ะนะ
เออ เขาเฮ็ดเป็น
เออ เขาเฮ็ดเป็นคือแนวประดับเฮ็ดงาม
นั่นไว้ อืม
เอองามเลยเนาะ
เขาก็เลี้ยนกันไว้อย่างนั้นล่ะผู้นั้นก็ได้สามผู้นี้ก็ได้สองเขาเฮ็ดไว้นะ
อื ม
เขาบ่แม่นเอาพับมาให้เราเด้ เขาเฮ็ดเป็นจั่งซั้นล่ะเอ้ามันคือเฮ็ดดีแท้เลยว่าจั่งซี้
อืมอืมโจรโจรสี่ห้าคนเออตีตัวใดไม่ตีตีตัวใดล่ะยาย
โจรสี่ห้า
ฮะ
ยายตีตัวใด
ฮะหยังก่อน
ยายตีตัวใด
ว่าสี่ห้าแล้ว
สี่ห้าตรงตัวไปเลยเนาะ
อืม
โจรสี่ห้าคนน่าว่าเอาสี่ห้านั่นล่ะว่า
อืม
มันว่าสี่ห้าคนแหม
โจรก็จะเจ็ดเนาะ โจรเจ็ดเนาะเจ็ดสี่ห้าซะเนาะ
โจรสี่ห้าคน
อืม
เจ็ดสี่ห้า
โจร
แล้วก็สี่ห้ายายเลยนะ
ไล่คนสี่ห้าคนพุ่นว่าจั่งซี้แหม
แม่ด้วงวันที่เท่าไหร่ก็
สิบหก
สิบหกเนาะ
ผ้าขนหนูมันก็สิสองสามพุ่นตั่วผู้หนึ่งได้สองผู้หนึ่งได้สามแหม
เจ้
แม่นบ่กัน
อืมมีสองสามเลยยายได้เนาะ
อืม
ยายเก่าวะยายตียายเป็นเก่าวะ
ฮะ
เก่าสองสามวะมีหลายตัวเพิ่นแล้วสองสามเลยบ่
อะถ้าคนหนูผู้ผู้หนึ่งสองผืนผู้หนึ่งสามติก็เลยว่าสองสาม
เออ ผู้ยายนี่ได้สองว่ะอีแกะได้สามว่ะ
อืมคนตายเด้เพิ่นไม่แก่ก็อายุเท่าไหร่จำไม่ได้เนาะ
จักแล้ว
อืม
แต่ว่ามันเป็นสีคือยังสีโทรศัพท์นี่คือทั้ง
อืม
ยายแจ้ก็ตายแต่โดนแล้วล่ะ
หลังของหมองใหญ่นี่
อืม
ฝากคนหนูอะ
แต่ก้อนนี้บัวเด้
ฮะ
มาตายก้อนเมียไฟ
ตายก่อนตายแต่โดนแล้วยายยายแจ้
อืม ยายว่าสี่หาเนาะ
อ่า
เขาก็ว่าห้อยโจรก็เจ็ดแล้วเจ็ดสี่หาแล้วอืมแล้วเรามักสี่หาเนาะสองสามนั่นบ่ยาย
ฮะ
สองสามนั่นบ่
หยังก่อ
เอาสองสามนั่นบ่
เออมันผู้หนึ่งได้สองผู้หนึ่งได้สามเนี่ย
เอาสองสามเลยเนาะ
อืมก็ถือว่าสองสามนี่
เอออืมนะทำนี่นะเฮาตุ้ยทำนี่ละเราก็หลายเนาะ
สาม อ่าสองสาม
นะครับ คุณแม่ดวงเด้อนะครับ อืมฟันเนาะ
ค่ะ
ฟันว่าหลานมาจากเมืองนอกหลานเลี้ยวพาขนูให้เป็นจูมเนาะให้มีแกสามให้ย่ายสองนะครับ ส่วนวันนี้มีเขาว่าสิปลดกุดตุ้มหูให้หาตุ้มหูไม่ใส่ให้นะครับนี่ไงอยู่ท่านวันนี้ลูกชายเพิ่นอาจารย์เนาะแลนมาห้องบอกจนพ้นจนพ้นว่าซั่นจนพ้นสี่หาคนว่าซั่นห่วยนะครับก็ประมาณนั้นแล้วแต่ก็ตกใจว่าสิใส่ตุ้มหูแต่ได้ใส่บ่ได้ใส่แล้วว่านะครับ ก็เลยตีสี่หาย่าว่าตีสี่หาเนาะผมเลยว่าจนก็เป็นเจ็ดแล้วว่าเจ็ดสี่หาเนาะสามตัว
ค่ะ ค่ะ
ส่วนในเผาหนูสองสามเพิ่นเนี่ยแล้วว่าเอาสองสามเลยหมอเลยว่าซั่นก็เลยเอาตามย้ายว่าเนาะไม่ตัว
ค่ะ
ก็เลยได้เจ็ดสี่ห้าสี่ห้าแล้วก็
สองสาม
สองสามเนาะ ก็ประมาณนี้สำหรับความฝันของแม่ด้วงโค้งสุดท้ายนะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ โค้งสุดท้าย สุดท้ายคักคัก
อืมพี่น้องซื้อเหล้าอะไรเรื่องหมดก้อนมันกับ
ค่ะ
มันอยากมาเล่าเรื่องหมดก้อนมันเอาอะไรเนาะ
ค่ะ
เขาก็ตีหกสี่หกอย่างก็หกหกสาม
หกสามหกสี่บ่
หกสี่หกสามสี่สามตัวตี
เออ หกสามสี่สาม
เพราะว่ากล้วยบอกว่าเสียสามตัวแล้วอืมเนาะเพิ่นก็อยากเขาเล่าอยู่มันจำบ่ได้
สามตัว จ้ะ
เอาพี่น้องก็พยายามนั่นเอาเด้อนะครับหาเขาอยากซื้อเหล้าซื้อเหล้าแลกอะไรได้เลยยาย
ค่ะ วันที่สิบห้าเนาะซื้อมื้อแลง
อืม
ลองเบิ่ง
มันเหล้าเป็นไทยก็ได้นะเอาก็ลงเป็นไทยไปเลยเพราะมันมันจอไทยแล้ว
ค่ะ
เอาไปน้ำกันไปเลยผู้ใดมักก็ซื้อเหล้าได้ผู้ใดมักไทยก็ซื้อไทยได้
ค่ะ
อืมแต่ว่าเหล้าก่อน
ลาวออกมื้อนี้ ไทยออกมื้ออื่น
แม่นนะครับยายก็ฟันจากเขาเล่าอยู่เด้อ
ค่ะ
อืมก็ชงมาน้ำยายตัวเนาะพี่น้อง
สิบปีมานี่ใส่กับบ่ขึ้นมาฝันเห็นเขาจักเถื่อ
เต้อืม
ฝันเห็นอั่นยายแจ๊ะน่ะ
บ่เคยเกี่ยวเขาจักเถื่อจังไดจังฟังฝันเขาว่ามาสนอกนี่นะเขาฝากคนหนูมาฝาก
อืม
เออเอาไปเลยเป็นเบอร์ไล่ยายมาสั่น
เขาคนเขาก็ฝันกัน
เอาช่วยที่ตรงนี้ตีเฮา
เกิดกับอีแกะไว้นี่นะ
ฝันเห็นแม่ใหญ่แจ๊ะ
เออโอ้ไม่แก่ไปจากอายุแล้วเนาะ
อืม
เอาซ้ำนี่แหละพี่น้องมันไปจากอายุคนตายเนาะ
ค่ะ
ยายฟันว่าหลานมามันเต็มเมืองนอกนะครับผักขนมให้สามสองผืนให้เยอะไม่แกะสามผืนนะครับบัดนี้ว่าอีพดตุ้มหูเปลี่ยนให้ไหมยายก็ถอดแล้วสั่นบัดลูกชายเพิ่นแลนมาห้องบอก
ค่ะ
จนโป้นจนโป้นนะครับบอกว่าสี่หาคน
ค่ะ
นะครับ อืมก็เลยก็เลยใส่ว่าได้ใส่ดอกตุ้มหูก็ได้ยายก็เลยว่าตีสี่หาตัวเดียวเนาะ
ค่ะ
มันเลยว่าโจรเอาโจรใส่น้ำเป็นเจ็ดเจ็ดสี่ห้าสี่ห้าแล้วก็สองสาม
ค่ะ
เรียกว่าปากขนหนูสองสามพื้นก็ประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องจะเอาเก่าใส่หรือยังใส่ก็ได้แต่แต่พี่น้องเด้อนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ว่าว่าคุณยายเล่าฝันไม่อยากตีไปหลายโตเนาะแต่ว่าสองสามน้ำแนวสั่นนะครับตามนี้แหละให้โชคให้มานะคุณยายเด้อนะครับเรื่องวันนี้ขอบคุณยายหลายโชคให้มานะอายุวันคนเยี่ยมเด้อยายเด้อสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ